สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคมนะคะสำหรับเมื่อวันศุกร์นะคะ ราคาทองคำก็ปิดลดลงไป 2.91 เหรียญนะคะ ปิดที่ 1,293.09 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,287 ถึง 1,298 นะคะ ราคาทองคำก็ได้รับแรงกดดันจากการประกาศตัวเลขยอดขออนุญาตก่อสร้างบ้านนะคะ ที่พุ่งขึ้นมา 8% นะคะ มาที่ระดับ 1.08 ล้านยูนิตนะคะ ซึ่งก็แตะระดับสูงสุดในรอบเกือบ 6 ปีนะคะ แล้วก็ยอดเริ่มสร้างบ้านนะคะ ก็พุ่งขึ้นมา 13.2% นะคะ แตะระดับ 1.07 ล้านยูนิตต่อปีนะคะ อันนี้ก็เลยทำให้ความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงเนี่ยลดลงไปนะคะส่วนตัวเลขอื่นๆก็มีดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่ประกาศนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ระดับ 81.8 นะคะ ก็ลดลงมาจากเดือนก่อนนะคะที่ 84.1 แล้วก็อัตราเงินเฟ้อคาดการณ์นะคะ อยู่ที่ระดับ 3.2 นะคะ เท่ากับเดือนก่อน ซึ่งเราก็มองภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ในช่วงนี้ว่าแกว่งไซด์เวย์อยู่ในกรอบนะคะ ก็ทำ pattern เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แกว่งตัวอยู่ระหว่างเส้น moving average 100 วันกับ 200 วันนะคะ ถ้าหากว่าสามารถที่จะเบรกผ่าน 1,315 ขึ้นมาได้นะคะ แนวโน้มก็จะเป็นขาขึ้นนะคะ ส่วนการหลุด 1,276 นะคะ นี่ก็จะเป็นแนวโน้มขาลงนะคะ ก็ในช่วงนี้อาจจะทำกำไรลำบากก็อาจจะรอเบรกแล้วก็ค่อย follow ก็ได้นะคะ ส่วนถ้านักลงทุนที่เปิดลองไว้นะคะ ก็ยังให้ถือต่อได้นะคะ โดยมีจุด stop loss ที่บริเวณ 1,276 นะคะ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีผลสำรวจความคิดเห็นของชาวรัสเซียเกี่ยวกับตำแหน่งผู้นำคนต่อไปนะคะ พบว่า 81% นะคะ ก็อยากให้ปูตินดำรงตำแหน่งต่ออีกหนึ่งสมัยนะคะ ส่วนทางด้าน JP Morgan นะคะ ก็กล่าวว่าช่วงขาลงของภาคอสังหาริมทรัพย์ในจีนเนี่ยก็ถือเป็นความเสี่ยงระดับมหภาคนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเศรษฐกิจจีนในปีนี้นะคะ ส่วนราคาทองคำนะคะ ก็มีวันนี้มีแนวรับที่บริเวณ 1,290 แล้วก็ 1,285 นะคะ แนวต้านที่บริเวณ 1,297 1,300 แล้วก็ 1,305 นะคะ ส่วนดาวโจนส์นะคะ เมื่อวันศุกร์ปิดบวกไปได้ 44.50 จุดนะคะ ดัชนีดาวโจนส์ก็ปิดตลาดปรับตัวขึ้นมาได้ โดยเป็นการปรับตัวขึ้นจากหุ้นขนาดเล็กนะคะ ที่ เคยร่วงลงในช่วงที่ผ่านมานะคะ รวมถึงหุ้นในกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยด้วยนะคะ ที่ปรับตัวลดลงช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ก็ปิดไปที่ 32.48 นะคะ ไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนเงินดอลลาร์เนี่ยปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อย เพราะว่าผล ในส่วนของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็มีการปรับตัวขึ้นมาได้เล็กน้อยนะคะ จากที่ระดับต่ำสุดในรอบ 6 เดือน ส่วน iShare นะคะ ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ แต่ SPDR มีขายออกมาเล็กน้อยนะคะ 0.27 ตัน เรามาดูภาพทางเทคนิคของ Silver นะคะ Silver ก็มีการปรับตัวลดลงหลังจากเกิดสัญญาณ bearish divergence ขึ้นนะคะทำให้ราคายังคงเคลื่อนไหว sideway อยู่ในกรอบ ระยะสั้นก็อาจจะมีการ rebound ได้นะคะ จาก RSI ที่เข้าเขต oversold แนวรับมีที่ 19.3 แล้วก็ 19.1 นะคะ แนวต้าน 19.6 แล้วก็ 19.8 นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วนเงินบาทนะคะ เงินบาทดีดตัวขึ้นหลังจากที่ปรับตัวลงมาทดสอบแนวรับที่เส้น moving average 200 นะคะ ที่ 32.4 แนวโน้มก็ยังเป็น sideway นะคะ ปัจจุบันก็อยู่ที่กึ่งกลางของกรอบความเคลื่อนไหว จึงยังไม่ควรเข้าซื้อขายนะคะ ควรรอให้ราคาปรับตัวลงมาทดสอบกรอบล่างหรือว่าขึ้นไปทดสอบกรอบบนก่อนนะคะ แนวรับมีที่ 32.4 แล้วก็ 32.3 นะคะ แนวต้าน 32.65 แล้วก็ 32.8 นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วน Brent นะคะ Brent ก็ยัง trading อยู่ต่ำกว่าระดับแนวต้านเดิมที่ 110.5 นะคะทำให้คาดว่าราคาจะยังเคลื่อนไหว sideway อยู่ในกรอบ RSI อยู่บริเวณ 50 นะคะ ไม่ได้บ่งบอกภาวะ Overbought หรือว่า Oversold แนวรับมีที่ 109.5 นะคะ แล้วก็ 109 แนวต้านมี 110 แล้วก็ 115 นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วน Single Stock นะคะ Siri M14 ก็ยังมีแนวโน้มหลักเป็นขาลงอยู่นะคะ แนะนำให้รอ Trading Short เมื่อราคา rebound แนวรับมีที่บาท 77 แล้วก็บาท 70 นะคะ แนวต้านบาท 90 แล้วก็ 2 บาท IVL M14 นะคะ เคลื่อนไหวอยู่ใน Uptrend Channel นะคะ โดยปัจจุบันราคาก็อยู่ด้านบนของ Channel แล้วนะคะทำให้ Upside เหลืออยู่น้อย การ Trading Short จึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะคะ แนวรับมีที่บริเวณ 24.5 แล้วก็ 23.8 แนวต้านที่บริเวณ 25.5 แล้วก็ 26 นะคะ ให้ Trading Short True M14 นะคะ ก็ยังมีแนวโน้มเป็นขาลงราคายังอยู่ต่ำกว่าเส้น moving average 200 นะคะ แต่เมื่อมองจาก pattern ของราคาก็ดูคล้ายกับว่าราคาจะสร้างฐานบริเวณนี้ได้นะคะ ในระยะนี้ก็แนะนำให้ trading ในกรอบไปก่อนนะคะ แนวรับมีที่6.60 บาทแล้วก็6.30 บาทนะคะ แนวต้าน7.10 บาทแล้วก็7.30 บาทนะคะ ส่วนเซ็ต50นะคะ เมื่อวันศุกร์ก็ดีดตัวได้แรงเกินคาดนะคะทำให้ MACD และ RSI ก็ให้สัญญาณเป็นบวกอีกครั้งนะคะ อย่างไรก็ตามระดับสูงสุดที่ดัชนีทำไว้ก็คือที่ 968 นะคะ ยังเป็นแนวต้านที่สำคัญ ก็ให้ระวังแรงขายนะคะ แม้ว่าอาจจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นทางการเมืองหลังจากที่กปปส.ประกาศจะจบทุกอย่างให้ได้ภายในสัปดาห์หน้านะคะ ตอนนี้ก็ให้ trading long แนวรับมีที่ 951 แล้วก็ 944 นะคะ แนวต้าน 962 แล้วก็ถัดมา 968 นะคะ ส่วนซีรีส์ M14 มีแนวรับที่ 946 นะคะ แล้วก็ถัดมา 936 นะคะ ส่วนแนวต้านมีที่ 965 แล้วก็ 968 นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ